สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูแชมป์นะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งานโปรแกรม Scratch ในการ สร้างตัวละครให้พูดตอบโต้กันนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนต้องทำการเข้าโปรแกรม Scratch ก่อนนะครับอาจจะเข้า โดยวิธีการเข้า Link ด้านล่างที่ครู แปะเอาไว้ให้ก็ได้นะครับ เมื่อเรียนเข้ามาสู่โปรแกรม Scratch แล้วนะครับ ก็จะมาพบกับหน้าต่าง เหมือนดังในคลิปนี้นะครับ วันนี้เราจะมาสร้างตัวละครด้วยกันสองตัวเพื่อให้พูดตอบโต้กันคนละหนึ่งประโยคนั่นเองนะครับ หากนักเรียนไม่ต้องการตัวละครที่เขากำหนดเอาไว้ให้ที่เป็นรูปแมวตัวนี้นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะ เข้าไป เลื่อนลงมาแล้วก็มาลบตรง รูปถังขยะตรงนี้ได้นะครับ ลบออกไปนะครับจากนั้นนักเรียนก็ทำการสร้างตัวละคร ใหม่ขึ้นมานะครับอย่างเช่นตรงรูปแมวที่มีรูปบวกตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วกดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมี ตัวละครให้นักเรียน เลือกหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทั้งสัตว์ทั้งคนนะครับเครื่องดนตรีหรือว่ากีฬาต่างๆนั่นเองนะครับ อันนี้ครูจะสร้างตัวละคร ด้วยกันสองตัวนะครับตัวแรกครูจะเป็นหมีแล้วกันนะครับ เมื่อสร้างมาแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะปรับขนาด แล้วก็รูปแบบต่างๆเปลี่ยนสีก็ได้นะครับโดยการ ให้เรียนเลื่อนไปด้านบนนะครับจะมีคำว่า costume ตรงนี้นะครับ หากนักเรียนต้องการเปลี่ยนตัวละครที่เป็นหมีเลยก็คลิกที่หมีหนึ่งครั้งก่อน นะครับแล้วก็ มาเลือกตัวละคร เลือกตรงนี้นะครับ costume ตรงนี้ นะครับเพื่อทำการตกแต่งนั่นเองนะครับ หากนักเรียนอยากเปลี่ยนสีให้กับ หมีตัวนี้นะครับก็สามารถเทสีได้นะครับ เช่นนี้เป็นสี สีม่วงอ่าอันนี้ก็เทเข้าไปได้นะครับ อันนี้ก็สามารถตกแต่งได้นะครับอันนี้ ขึ้นอยู่กับนักเรียนเลยนะครับ อ่าครูเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ จากนั้นครูจะสร้างตัวละครมาอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า เอาเป็น อ่าแม่นตัวนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งตัวละครนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะปรับขนาดหรือว่า ปรับหันหน้าหลังได้เหมือนกันนะครับอ่าก็ไปที่คอสตูมเหมือนเดิมนะครับ อ่าจากนั้นนักเรียนทำการ จิ้มที่หน้าจอสองครั้งนะครับ ตรงในส่วนตรงนี้นะครับก็ลากเส้นมา ต้องเรียกลูกศรก่อนนะครับ เลือกอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็เรียนก็ทำการนำจุดนี้ย้ายฝั่งเอาใหม่นะครับ อันนี้ก็ถ้าหากมันไม่ดีเนี่ยก็สามารถที่จะย้อนกลับได้นะครับ ย้อนกลับนักเรียนก็มาที่ด้านบนนี้นะครับกดย้อนกลับตรงนี้ นะครับ เอาใหม่นะครับ เลือกใหม่เนาะ ให้ครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นก็มาเลือกลูกศรทางนี้นะครับ เพื่อให้กับตัวละครนะครับ หรือว่าทางนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะ กดที่ตรงลูกศรนี้นะครับ นี่ก็จะทำให้สามารถทำให้ตัวละครนั้นหันหน้ามาหากันได้นั่นเองนะครับ อาจจะปรับขนาดหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเป็นนั้นตัวใหญ่ไปหน่อยนะครับ ก็สามารถปรับขนาดได้นะครับ ตามที่เราต้องการ ทีนี้นะครับ เมื่อเราได้ตัวละครแล้วนะครับ เราจะมาใส่พื้นหลังให้กับเวทีของเรานะครับ ก็มาที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปภาพตรงนี้นะครับ กดเข้าไปอีกทีหนึ่งเลยนะครับ หรือว่านักเรียนจะสามารถอัปโหลดรูปภาพเข้าไปในโปรแกรมก็ได้นะครับ อันนี้ครูก็จะเอาเป็นในในป่าแล้วกันอ่านี่ครับ อ่า ทีนี้นะครับเราก็จะมาทำการใส่โค้ดให้กับตัวละครทั้งสองตัวนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ไปที่คำว่าโค้ดนะครับ ที่มุมด้านบนตรงนี้นะครับ แถบด้านบนตรงนี้ นี่นะครับ โค้ดนี่เนาะอ่าตัวนี้นะครับ อันนี้ครูจะใส่ตัวละครให้กับน้องหมีก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้อ่าจะบ่งบอกว่าเรากำลังเขียนโค้ดให้กับตัวละครตัวไหนนั่นเองนะครับ อย่างแรกนักเรียนต้องใส่เหตุการณ์ก่อนนะครับอ่าแล้วก็เลือกเมื่อคลิกนะครับ นักเรียนก็ทำการคลิกหนึ่งครั้งหรือว่าใช้นิ้วจิ้มไปหนึ่งครั้งแล้วก็ลากมานะครับ ค้างเอาไว้เนาะ แล้วก็มาปล่อยในช่องของพื้นที่การเขียนสคริปต์หรือว่าเขียนโค้ดนั่นเองนะครับอ่าจากนั้นก็จะใส่คำว่ารูปลักษณ์นะครับ ตรงนี้เนาะอ่าในหมวดนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการเก็บคำพูดนั่นเองนะครับอ่าก็เป็นสวัสดีอ่าอาจจะถามสวัสดี คุณชื่ออะไรอันนี้ในนี้เราสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับอ่าจิ้มไปหนึ่งทีแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ อะไรอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ จากนั้นกด enter อ่านะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะให้ตัวละครที่เป็นเม่นนั้น อ่าตอบคำถามนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกตัวละครที่เป็นเม่นก่อนอ่า สังเกตได้จากตรงไหน เวลาเราจะโค้ด ใส่โค้ดให้กับตัวไหนเราก็ต้องดูในส่วนตรงนี้นะครับว่า เรากำลัง โค้ดให้กับตัวไหนนั่นเองนะครับ เราก็เลือกเหตุการณ์เหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้ ตัวละครนั้น เริ่มทำงานพร้อมกันโดยการเมื่อเรากดคลิกที่ธงสีเขียวนั่นเองนะครับ อ่า แต่ว่าตัวละครของเม่นนั้น เราจะต้องให้เขาตอบช้ากว่าตัวละครหมี ดังนั้นเราจะไปที่ ควบคุมนะครับ อาจะมีควบคุมมาเกี่ยวนะครับ แล้วก็ให้ ใส่คำว่ารอนะครับ จากนั้นก็อาจใส่เวลาที่สองวินาที เพราะว่า เพราะว่าหมีเมื่อสักครู่นี้เราใส่เวลาให้เขาพูดสองวินาทีนะครับ จากนั้นก็ ให้เม่นนั้นนะครับ อตอบนะครับ ก็ใส่รูปลักษณ์นะครับ แล้วก็ให้พูดตอบกลับนะครับว่า สวัสดีอ่าก็ใช้คำง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเอาคำยากเนาะ ฉันชื่อ เม่นนะครับอ่า คุยพิมพ์ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะถูกแหละนะครับอ่าทีนี้ เราต้องการดูว่า ผลลัพธ์ที่เราเขียนให้กับโค้ดทั้งสองตัวนั้นมันเป็นยังไงนะครับ ก็เราให้กด ที่ธงสีขาวตรงนี้นะครับ เออธงสีเขียวนะครับ ขอโทษทีธงสีเขียวนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ากดเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ตัวละครก็จะทำการ อ่า ปรับเวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ครูใส่เวลาผิด อ่า เอาใหม่นะครับ หยุดก่อนนะครับ หยุดก็กดสีปุ่มสีแดงตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มธงเขียวใหม่นะครับ อ่า ก็จะสังเกตได้ว่าก็จะมีการตอบโต้กันอย่างนี้นะครับ อ่า เมื่อตัวละครสามารถตอบโต้กันได้แล้วนะครับ ก็ถือว่านักเรียนสามารถ coding ให้ตัวละครนั้นพูดกันได้นั่นเองนะครับ หากนักเรียนต้องการ บันทึกเก็บงานเอาไว้ในมือถือของนักเรียนหรือว่าในคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะครับ ก็ไปที่เมนู คำว่าแฟ้มตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการกดคำว่าบันทึกลงในคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ อ่า จากนั้น อ่าเบราว์เซอร์ของเราก็จะดาวน์โหลดงานเก็บเอาไว้นั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้วิธีการส่งงานให้กับของให้กับครูนะครับ ให้นักเรียน เลือกตัวละครที่ เป็นตัวตอบโต้เนี่ยนะครับ เป็นตัวตอบคำถามเนี่ยนะครับ ให้เลือกตัวละครตัวที่ตอบคำถาม จากนั้นนักเรียนทำการ อ่าแคปภาพหน้าจอหรือว่าจับภาพหน้าจอนั้นมาให้ครูนะครับ อ่าก็แคปหน้าจอนะครับ พร้อมกับเห็นฉากเห็นตัวละครด้วยนะครับ จากนั้นนักเรียนก็พิมพ์ชื่อนามสกุลเลขที่ของนักเรียนนะครับ แล้วก็ส่งให้กับ ครูประจำชั้นเหมือนปกติเลยนะครับ อ่ากิจกรรมของครูแชมป์ในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ